เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะฮะมาเที่ยวอุทยานเขาแหลมหญ้านะครับบอกเลยว่าเป็นสถานที่ unseen มากๆแล้วก็สวยมากๆเลยนะผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะผมมารับชมให้เต็มที่เลยนะผมเอาละไปดูครับว่ามีอะไรบ้างครับผมไป let's go
ถึงแล้วครับ บอกเลยว่าสวยมากๆ ถ้าเรามองจากมุมมุมนี้ดูครับ ตรงนั้นจะเห็นเป็นเหมือนโรงแรมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปสักนิดนึง ข้างบนจะเป็นจุดชมวิวนะ สวยมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกัน
โอ้โหดูครับเพื่อนๆทุกคน จุดชมวิวด้านบนนะ สวยมากๆอ่ะ โอ้โห สวยมากครับ เห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาได้เลยนะ สวยอ่ะสวยโคตร คือตรงนั้นเป็นมุมถ่ายรูปอ่ะคือผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา โอเคเดี๋ยวเราเราลงไปด้านล่างนะครับ
ความจริงเรารอรถที่เขาดักด้านบนได้นะ แต่คือ ผมขี้เกียจรอผมเดินลงเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินในทางที่มันดีๆกว่านี้หน่อยแล้วกันนะ เพราะอย่ารถสวนขึ้นมาแล้วอันตรายมากๆ มาถึงแล้วครับ ตรงทางซ้ายก็เป็นลานกางเต็นท์นะฮะ คือเป็นลานกางเต็นท์ฟินๆ ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือนะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปดูวิวตรงนี้ก่อน ลมดีมาก ผมบอกเลยว่าถ้า ถ้าเราแบบ มากางเต็นท์ตรงนี้ผมบอกแจ่มจัดอะ เนี่ยถ้าไม่มีคนนะผมว่าเอาเต็นท์มากางตรงเนี้ย คือแบบฟินโคตรอะโอ้โหดู บรรยากาศคือแบบขนลุกอะ สวยเกิน สำหรับคนที่จะมากางเต็นท์นะครับก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับห้องน้ำที่บริการตรงนี้นะผมสะอาดมากๆ ทุกคน ทุกคนสวยและโคตรฟินอะ ดูดิ ยอด คือน้ำกระทบหินนี่คือแบบ เสียงดังแบบเพลินๆอ่ะเพื่อนๆ โอ้ดูบรรยากาศ วิวหลักล้าน สวยมากตรงนั้นเป็นเหมือนโรงแรมอ่ะ คือแบบวิวคงจะดีจัดอ่ะ ตรงนั้นน่ะที่ผมเห็นนะครับเหมือนจะเป็นแค่ไม่แน่ใจว่ากางเต็นท์ได้ไหม แต่ผมคิดว่าถ้ากางเต็นท์ได้คือแบบแจ่มมากอ่ะวันหลังผมต้องมาแล้วล่ะที่เนี่ย ในอุทยานนะฟินมาก ดูครับตรงนั้นก็เป็นสะพานปลานะครับ ถ่ายรูปแบบได้ฟินมากๆคือผมชอบหินพวกนี้มากๆเลยอ่ะ สวยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปตรงสะพานปลาด้านหลังผมดีกว่านะครับผมไป เดี๋ยวจะเย็นครับผมไป let's go เดินมาก็จะมีร้านค้าสวัสดิการนะครับ คือมีหลายอย่างเลยนะที่บริการตรงนี้ ไม่ต้องกลัวที่แบบจะอดเลยนะ นี่ครับ คือมุมตรงนี้สวยมาก ดูดิ มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับไฮไลท์เลย คือแบบท่าเรือตรงนี้ สวยมาก เดี๋ยวเราจะเดินไปให้ถึงตรงนู้นเลยนะ อยู่ด้านล่างนี่คือแบบน้ำใสมาก ตรงนั้นจะเป็น สะพานเขาเรียกว่านะ สะพานเรือเรือสะพานอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ตรงนี้เป็นที่เช็คอินนะครับ เขาแหลมหญ้านะฮะ เป็นจุดไฮไลท์ จุด unseen เลยตรงนี้ ตรงนั้นก็เป็นสถานที่ ที่ดังๆครับ ดังมากๆตรงนี้ หลายๆคนก็จะมาเรียกนั่งตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปตรงนี้เนี่ย แต่ผมคงไม่ได้ถ่ายนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้องนะฮะ <laughs> โอเค สวยมาก เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นเนี่ยเห็นปะ เดี๋ยวเราจะไปเอาวิวตรงนั้นด้วยครับ สวยมาก สำหรับใครที่มากับหวานใจนะครับ เพื่อนๆ ไม่ต้องห่วงนะครับ หาแฟนที่เป็นตากล้องให้ดีนะครับ <laughs> แล้วก็ไปถ่ายรูปวิวนู้นนะครับ สวยมากๆนะครับ โอ้ย คือแบบแต่งตัวทีมธีมเนี้ยมาทะเล <laughs> สุดยอด เราจะเดินเข้าสู่เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ ตรงนั้นก็เป็นสะพานไม้นะครับ ที่เดินยาวไปเลย เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นกันฮะ ตรงนี้คือสะพานไม้สุดฟินนะ อีกนิดเดียวนะครับ ก็จะถึงตรงนู้นแล้ว เดินไม่ยากเลยนะครับ ตรงนี้ ไป เราจะไปลุยตรงนู้นกัน นี่ทุกคนมีจุดหลบแดดด้วยนะ ตรงนี้ เป็นเหมือนศาลาเล็กๆนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะ คือหันไปนี่คือวิวทะเล สุดยอด โอเค ตรงนั้นก็จะเป็น จุดไฮไลท์นะ อยู่ตรงนั้นเลย ไปครับ เดี๋ยวเราไปตรงนั้นกัน ถึงแล้วทุกคนจุดไฮไลท์ตรงนี้นะ สวยมาก เป็นเหมือนกับ กระจกนะครับ ดูครับ กระจก โอ้ย สวยมาก ที่ส่องออกไปถึงทะเลนู่นเลย ยอด ตรงนู้นก็จะมี ทางเดินไปอีกนะ แต่คือแบบไกลมากๆเลยนะ คิดว่าเรามาแค่นี้แหละ ลมแรงมากเลยเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวเราจะ เดินทางกลับกันแล้วนะ เพราะว่าเราต้องขับรถหวดยาวไปถึงนนทบุรีเลยอะ กะว่า คงจะไม่ได้พักอ่ะ สวยมากตรงนี้ โอ้ยดูครับ คือแบบอยู่ตรงนี้ทั้งวันยังได้อะ สวยมาก โอเค เดี๋ยวเราไปที่รถกันเลยดีกว่า เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆชอบไหม การเที่ยวครั้งนี้นะผม ก็ผมพาเพื่อนทุกคนฮะ มาดูวิวที่อุทยานแห่งนี้นะผม บอกเลยสวยมากๆนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาก็จะลืมมาเช็คอินตามจุดต่างๆด้วยนะ บอกเลยโคตรฟิน โอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่ เดินโคตรเหนื่อยหายใจแทบไม่ทัน